โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำนะครับว่าตัวละครตัวไหนเหมาะกับการ์ดไหนบ้างวันนี้พี่หยิบมา สามสิบ ตัวที่อยู่ใน tier list Anime Vanguards จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับร้านลิงกังบริการ gift pass Roblox ไม่ว่าจะเป็นรหัสไก่ Vanguard เก้าสิบเก้า คืน Anime Crusaders หรือ map อื่นๆ ก็มีให้เลือกมากมาย หรือบริการเติมเกมที่ใส่ใจลูกค้าดังลูกลิงในฝูง น้องๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งด้วยนะครับ เหมือนอย่างที่เกริ่นกันไปในต้นคลิปเลยนะครับ ว่าในคลิปนี้พี่จะมาจัดเหมือนคำแนะนำแล้วก็เหมือน feel feel คล้ายๆ tier list นะครับว่าตัวละครไหนเหมาะกับการ์ดไหนบ้าง แล้วก็นอกจากการ์ดอีกการ์ดหนึ่งมีการ์ดหนึ่งที่สามารถใช้แทนได้ไหม หรือว่าจะมีนิสัยไหนที่เหมาะบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดถึงกันนะครับผม โอเค วันนี้ตัวละครที่พี่หยิบมาทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด สามสิบ ตัวละคร แต่ละหมวดก็คือจะมีทั้งหมด สิบ ตัวละครจะเป็นหมวดหมู่ DPS หมวดหมู่ Utility และหมวดหมู่ Support ที่อยู่ในในส่วนของตัว Anime Vanguard Wiki ก็คือ Tier List นั่นเองนะครับผมในส่วนต่อไปถ้าสมมุติว่าน้องๆคนไหนอยากได้ตัวละครอื่นๆ ก็สามารถเม้นชื่อของตัว unit นั้นได้ และถ้าสมมุติว่าตัวของคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากพอนะครับเดี๋ยวพี่จะทำ part สองให้โอเคไหมก็คือจะหยิบตัวละครที่น่าสนใจน่าสนใจมาทำให้นะครับโอเค วันนี้ก็เริ่มกันที่ สามสิบ ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมีทั้งหมด หก การ์ดนะครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะไปพูดถึงความสามารถของแต่ละการ์ดก่อนเลยนะครับผมจะได้ไม่งงนะว่าการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างโอเคนะครับเราไปส่วนของการ์ดแรกเลยนะครับการ์ด Ice Queen's Rest นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม passive เป็น passive ปกติหนึ่ง passive และ passive พิเศษสอง passive นะครับโดย passive ปกตินะครับเมื่อ Absolute Zero ถูกใช้งานในระยะของ unit นะครับจะแปะสถานะ Absolute Zero ขึ้นอีกครั้งทันที แล้วก็จะมี cooldown ด้วยนะครับตัวนี้พี่จะมองว่าเป็นแปะ debuff เพิ่มเติมแล้วกันต่อไปอีกสอง passive นะครับเมื่อ unit ตัวนี้โจมตีผ่าน passive ที่สอง จะทำการนำค่าสถานะจาก unit ที่ช่วยเหลือมาใช้นะครับยิ่งตัวที่ถูกช่วยอัพเยอะเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ลดโบนัสจาก passive ที่สามนะครับลงตามจำนวนการอัปเกรดของ unit ที่ช่วยเหลือนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราไปช่วยเอสคานอที่อัพไปแล้วสิบนะครับยี่สิบคูณสิบก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ damage ส่วนโบนัสก็จะหายไปหมดเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปในส่วนของ passive ที่สามนะครับก็คือต้านทานสถานะทุกรูปแบบนะครับเมื่อไรที่ต้านทานสถานะหยุดนิ่งนะครับจะแช่แข็งศัตรูในระยะทุกตัวเป็นจำนวนสองวินาทีนะครับก็คือสมมติว่ามันก็คือการเล่น combo กับการที่ว่าสมมติว่าตัวของลูเคียเนี่ยทำการโดน skill stun หรืออะไรก็ตามแต่ก็จะทำการแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปการ์ดที่สองนะครับ Company Captain's Presence นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสาม passive แล้วก็มี passive ปกติหนึ่ง passive พิเศษสอง passive นะครับ passive แรกนะครับเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะเผานะครับเป็น buff damage นะ ต่อไป passive พิเศษ passive แรกนะครับเมื่อ unit โจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Conflagration นะครับจะ slow ศัตรู สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ passive พิเศษ passive ที่สองนะครับเมื่อโจมตีที่ติดสถานะ Conflagration เนี่ยตายนะครับจะยิงไม้กวาดไปในจุดนั้นนะครับซึ่งจะมี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับผมต่อไปการ์ด Armor Mage Day Off นะครับจะมีทั้งหมดสาม passive เหมือนกันนะครับ passive แรกจะเป็น passive ทั่วไปและอีกสอง passive จะเป็น passive พิเศษนะครับต่อไป passive แรกเลยนะครับ damage dot ที่มอบจาก unit นะครับจะทะลุเกราะนะครับโอเค แล้วก็ passive พิเศษ passive แรกนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ unit นะครับทำการใช้หลอดหรือใช้มิเตอร์เนี่ยจะคืนค่าหลอด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไป passive พิเศษ passive ที่สองนะครับ เมื่อใดก็ตามที่การ buff เพื่อนจาก unit หมดลงนะครับ จะทำการ buff อีกครั้งด้วยระยะเวลาเท่าเดิมนะครับ ต่อไปการ์ด Frozen Emerald นะครับผมจะมีทั้งหมดสอง passive มี passive ธรรมดา หนึ่ง แล้วก็พิเศษหนึ่งนะครับ passive แรก passive ธรรมดานะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ wanted แล้วเนี่ยจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับ passive พิเศษ passive ที่หนึ่งนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ wanted แล้วจะโจมตีต่อเนื่องด้วยท่าที่ สอง ด้วย damage สามสิบเปอร์เซ็นต์และมี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ต่อไปการ์ดในส่วนของตัว King of the Trash นะครับผมจะมีทั้งหมดสอง passive passive แรกจะเป็น passive ธรรมดาและ passive ที่ สอง จะเป็น passive พิเศษนะครับ passive แรกครับก็คือได้รับ critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อโดนสถานะผิดปกติ จะหลบสถานะผิดปกติครั้งนั้น และจะต้านทานสถานะผิดปกติเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ cooldown สี่สิบ วิ ต่อไป passive พิเศษนะครับจะได้รับเงินมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อฆ่าศัตรูนะครับและจะได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้งาน skill กดครั้งแรกนะครับแล้วก็การ์ดสุดท้ายเป็น Tough Bunny นะครับจะมีทั้งหมดสอง passive นะครับ passive แรกระยะเวลาการ stun จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้คือได้ทุกตัว แล้วก็เป็น passive พิเศษนะครับเมื่อ unit โจมตีต่อเนื่องแล้วจะย้ายไปจุดที่ใกล้ที่สุดของทางเดินนะครับอันนี้คือความสามารถของตัวแต่ละการ์ดนะครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของตัวแต่ละตัวเลยนะครับว่าตัวไหนพี่มองว่าเหมาะกับการ์ดไหนบ้างโอเคเราไปเริ่มที่ เอสคานอก่อนเลยนะครับ เอสคานอเนี่ยเป็นตัวละคร DPS ตัวแรก ๆ ที่พี่มองว่าอัปเดตนี้เด่นมากเลยครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ผ่านด่านได้หลาย ๆ ด่าน นอกเหนือจากนั้นตอนนี้นะเอสคานอเล่นกับตัวของอ่าเขาเรียกว่าลูเคียเนี่ยเก่งมาก เพราะว่าสามารถลงในส่วนของ Rift โดยที่ผ่านได้เลยนะครับ ก็คือตัวของเอสคานอพี่เนี่ยเป็นโมนาดแล้วก็ตัวของลูเคียเป็นเดดไอนะครับผมเล่นกับ passive Dead Eye ของมันเนี่ยเก่งมากนะครับผมโอเคแล้วเรื่องของตัวเอสคานอนะครับเอสคานอเนี่ยพี่มองว่าสามารถใช้ได้ สอง การ์ดนะครับผมจะมีการ์ดของเอลซ่านะครับกับการ์ดของลูเคียนะครับผมอ่ะโอเคพี่ปักเป็นของเอลซ่าแล้วกันนะครับซึ่งเอลซ่าจะมีนิสัย สอง นิสัยที่เหมาะก็จะเป็น Contagious ที่เพิ่ม damage dot และ Divinity ที่บวก damage แล้วก็ระยะนะครับส่วนลูเคียนะครับก็คือเป็นสายเล่น combo กับ Absolute Zero ของตัวลูเคียนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเน้น Contagious กับ Divinity เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งที่พี่มองว่าใช้ได้ก็เป็นตัวของเบนิมารุนะครับเพราะว่าตัวของการ์ดเบนิมารุเนี่ยจะทำให้ตัวของเอสคานอเนี่ยโจมตีตัวที่ติดไฟแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เน้นเป็น Contagious หรือว่า Divinity ก็ได้นะครับ ต่อไปตัวที่ สอง เป็นแชงคูสนะครับแชงคูสจะเป็นตัวละครวันพีซนะครับ ซึ่งตัวละครวันพีซปักไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหมาะกับการ์ดคูซันเกือบทุกตัวนะครับผมเกือบทุกตัวเลย เพราะว่าตัวของการ์ดคูซันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีในส่วนของการที่โจมตีตัวละครที่ติดสถานะ wanted แล้วตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นจึงทำให้เหมือนกับทุกตัวเนี่ยได้โบนัสบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยสำหรับตัวละครที่มาจากวันพีซอะไรทำนองนี้นะ ต่อไปตัวที่ สาม นะครับโบลี่นะครับโบลี่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เล่นกับอัตรา critical นะครับผมพี่ ปักไว้ว่าถ้าสมมุติว่าจะเล่นอัตรา critical แบบหนัก ๆ เลย พี่แนะนำว่าให้ไปเล่นในส่วนของตัวซันราคุนะครับซันราคุจะมีการบวกอัตรา critical อย่างที่พี่บอกไปนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสุ่ม buff ได้เนี่ยก็สุ่ม buff ตัวของ Dead Eye ไป ก็จะได้ในส่วนของตัว critical เนี่ยยืนพื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ crit damage อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และให้เราไปใส่ในส่วนของตัวนกอ้วนอีกก็จะดัน passive ของ critical damage แล้วก็ critical chance ได้โหดมาก ๆ เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าไม่อยากเล่นของตัวซาราคุ สามารถเล่นของตัว Divinity ได้นะครับผมก็คือเล่น combo กับ Absolute Zero ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของลูฟี่นะครับลูฟี่ง่ายๆ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าไปที่คุซันนะครับ ส่วนนิสัยก็เป็น Divinity เหมือนกันนะครับโซโลแน่นอนครับผมอ่าคุซันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Divinity เหมือนเดิมนะครับผมอ่าต่อไปเป็นตัวม็อบนะครับม็อบเนี่ยเป็นตัวละครที่มีอ่าเขาเรียกว่าเป็นธาตุอันโนนนะครับ ฉะนั้นในสมการนี้ทัฟบันนี่ตัดไปก่อนได้เลย เพราะว่าทัฟบันนี่นั้นตัดอ่าระยะการ stun ลงครึ่งหนึ่งฉะนั้นตัวละครอันโนนมันไม่โดน stun อยู่แล้ว ฉะนั้นนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผมก็ King of the Trash ใช้ได้ครับ แต่พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่มองเป็นจุดที่ว่าใส่ลูเคียได้ หรือไม่ก็ใส่ Frozen Admiral ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่ Frozen Admiral ได้เนี่ยจะกลายเป็นเหมือนเพิ่ม synergy ให้กับตัวละครของตัวม็อบ ซึ่งถ้าม็อบเนี่ยไปเล่นกับตัวละครอย่างลูฟี่หรือว่าตัวละครอย่างคุซันที่สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของตัว Wanted ให้กับตัวของม็อบได้เนี่ยม็อบก็จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปโดยปริยายเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะลดความสามารถลงมาหน่อยเน้นแค่เพิ่มความแรงของการ์ดก็สามารถใส่ตัวของ ลูเคียได้แล้วก็เล่นกับตัว combo ลูเคียได้นะครับประมาณนี้พี่ขอใส่เป็น Frozen Admiral แล้วกันนะ ต่อไป Conquest นะครับ Conquest สามารถใส่เป็นลูเคีย Divinity ได้นะครับ หรือว่าเป็นคุซัน Divinity ได้เหมือนกันนะครับ ตี Wanted แรงขึ้นนะครับผมพี่ขอเป็น Frozen Admiral แล้วกันนะโอเคต่อไปสุคุนะนะครับสุคุนะสามารถใส่คุซัน Divinity ได้ครับอ่าก็คือตีตัว Wanted แรงขึ้น แล้วก็สามารถใส่ตัวของเบนิมารุได้เบนิมารุพี่แนะนำว่าเป็น Contagious ไม่ก็ Divinity นะครับ ก็คือเน้น Damage Dot เพราะว่าตัวของเอ่อซูคุนะเนี่ย เมื่ออัปเกรดถึงเกือบเกือบขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม Element หรือว่าเพิ่มธาตุเข้ามา แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะมอบสถานะเผาไหม้ด้วยทำให้ตัวของการ์ดเนี่ยมันมีผลกับการโจมตีของตัวซูคุนะนั่นเองนะครับ พี่ขอปักเป็นตัวของเบนิมารุแล้วกันนะสำหรับตัวของซูคุนะนะ ต่อไปจินโมรินะครับ จินโมริเป็นตัวละครที่สาย raw damage อยู่แล้ว ไม่ได้มีลูกเล่น passive ที่เป็น damage dot หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ตัวละครเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเป็นตัวละครที่ค่าอัปเกรดค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้เอ่อพี่จะเน้นว่าให้เล่นเป็นการ์ดคูซันนะอ่าเป็นการ์ดคูซันอ่าถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าตัวของจินโมริเนี่ยจะมี passive ที่ว่าคือไม่ว่าจะเป็น category หรือว่าจะเป็นกลุ่มตัวละครจากเรื่องอะไรก็ตาม ตัวของจินโมริเนี่ยจะนับว่าเป็นหนึ่งใน category นั้นๆด้วย นั่นหมายความว่าตัวละครวันพีซก็จะมีจินโมรินับเข้าแก๊งไปด้วยอะไรทำนองเนี้ย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตัวของจีนโมริเนี่ยโจมตีตัว Wanted เนี่ยก็จะไม่ได้บวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะบวกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนกับตัววันพีซตัวอื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งก็จะเป็นลูเคียนั่นแหละนะครับลูเคีย Divinity ส่วนใหญ่ลูเคีย Divinity นี่ก็ใช้ได้กับทุกตัวนะเออ เคต่อไปตัวที่ สิบ ก็คือตัวสุดท้ายของในหมวด DPS นะครับผมก็จะเป็นของอูซุยนะครับอูซุยเนี่ยจะมีความสามารถที่ เมื่อใส่ fam แล้วเนี่ยจะมีการ buff ธาตุไฟแล้วก็เมื่อโจมตีจะติด Scorch นะครับผมก็ทำให้การ synergy กับตัวละครที่เป็นธาตุไฟเนี่ยปกติมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับผมฉะนั้นพี่จะปักว่าให้เป็นเบนิมารุได้นะครับหรือไม่ก็เป็นลูเคียแต่พี่ขอปักเป็นเบนิมารุแล้วกัน เพราะว่า คือมันจะไม่ได้ทำการ ส่ง damage ตัวเองโดยตรงได้ แต่มันจะเป็น synergy กับตัวอื่น อย่างสมมุติว่าถ้าอูซุยเนี่ยไปใช้กับตัวละครตัวอื่น อย่างเช่นซูคุนะใช่ไหมครับซูคุนะแล้วตัวของอูซุยเนี่ยใส่การ์ดของเบนิมารุเนี่ยตัวของอูซุยเนี่ยก็จะสามารถตีแรงมากยิ่งขึ้นได้ เพราะว่าตัวของซูคุนะเนี่ยสามารถตีเพื่อให้ติดไฟได้ และตัวของอูซุยเนี่ยก็ตี unit ที่เอ่อศัตรูที่ติดไฟได้ แล้วก็บวก damage ให้กับตัวเองอะไรทำนองเนี้ยโอเคเหมือนเมื่อกี้เหมือนพี่จะลืมพูดถึงในส่วนของการ์ดไปนะการ์ดเนี่ยพี่บอกว่าคูซันเป็น Divinity ใช่ไหมแล้วก็พี่ลืมบอกไปอีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดของ Jack of All นะครับ Jack of All เนี่ยจะบวก damage กับบวกระยะ แต่ว่าน้อยกว่า Divinity นะ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของการลดค่าอัปเกรด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้พี่ลืมพูดไปต้องขอโทษทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนพี่จะลืมพูด โอเค ก็พูดตอนนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราหมดหมวดหมู่ DPS ไปแล้ว เราจะไปหมวดหมู่ที่สองนะครับ เป็นหมวดหมู่ Utility นะครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถหลากหลายนะครับ ผมไม่ตายตัวว่าจะต้องเป็นตัว DPS เป็นหลักเนาะ โอเค ต่อไปตัวแรกเลยนะครับผมก็เอ่อไอนะครับผมเป็นไอ ไอเนี่ยจริงๆแล้วสามารถใส่การ์ดรูเคียได้ สามารถใส่การ์ดของคูซันได้ แล้วก็ใส่การ์ดของเบนิมารุได้จริงๆเนี่ยนิสัยเมมเนี่ยแล้วแต่การใช้งานเลยครับ ไม่ตายตัว เพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าพี่ใช้ Acid Rain ที่ระยะระยะการโจมตีค่อนข้างกว้างใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น Full เอ โอ อี เนี่ย การที่เราใช้ลูเคียแล้วก็ใส่การ์ดของ Ice Queen Rest เนี่ยค่อนข้างเหมาะนะ เพราะว่าทำให้ตัวของการมอบสถานะ Absolute Zero เนี่ยดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเอออันนี้ก็คือถ้าเป็นสายแบบดันทำให้ Absolute Zero เนี่ยมัน reapply เยอะๆ อะไรเงี้ยเออค่อนข้างที่จะเหมาะเลย นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ Frozen Emerald ก็คือถ้าสมมติเป็นสาย DPS แล้วก็ในทีมมี Synergy การเล่น One Piece เยอะๆ ก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ถ้าเล่นเป็นสาย Damage Dot นะครับ ตัวของเบนิมารุก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ อาจจะเป็น Contagious เอ่อการ์ดเบนิมารุอะไรเงี้ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปตัวที่ สิบสอง เป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยนะครับ ก็คือลูเคียนั่นเองลูเคียก็ไม่ต้องอะไรมากเลยครับ เหมาะที่สุดแล้วนะครับการ์ดตัวเองเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะว่าเล่น combo กับ Absolute Zero มีการเอ่อมี passive เป็นของตัวเองด้วยนะครับผม ต่อไป Dio นะครับ Dio พี่ให้ว่าเป็น สาม การ์ดนะครับ อยู่ที่ว่าแต่ละสายที่เราเล่น ถ้าสมมุติว่าจะเล่นคู่ Synergy กับตัวของลูเคียสามารถใช้กับ Ice Queen Dress ได้นะครับ ก็คือเล่นกับ Absolute Zero หรือว่าจะเป็นการ์ดเบนิมารุก็ได้ครับ ก็คือเล่นเป็น Contagious หรือว่า Divinity แล้วก็เวลาเลือกในส่วนของ skill ที่มันเลือกได้ เก้า skill เนี่ย ก็เลือกเป็นเผาหรือว่าเป็นเลือดไหลนะครับ ก็จะได้เป็น damage dot แล้วก็จะเล่น combo กับ damage dot ได้อะไรเงี้ย combo damage dot สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Contagious ก็จะนั่นแหละเพิ่ม damage dot ก็คือเพิ่ม bleed ไปนะครับผมแล้วก็เพิ่มเผาด้วยอะไรทำนองเนี้ยอันนี้ก็คือในส่วนของการนี้ก็คือโอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปในส่วนของ คูซันนะครับคูซันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับคูซันก็คือให้ตัวของคูซันเนี่ยเป็นตัวละครที่ อ่าไม่ใช่สิต้องเรียกว่าตัวละครของ Dio เนี่ยเลือกเป็น freeze หรือว่าการแช่แข็งนะครับ แล้วก็ ให้ตัวของคุซันเนี่ยช่วยตีอีกแรงหนึ่งนะครับผมก็คือศัตรูเนี่ยจะติด lockout freeze ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มันจะติด wanted ง่ายยิ่งขึ้นทำให้ตัวของ Dio เนี่ยก็คือจะได้รับผลตรงนั้นไปด้วยก็คือตี wanted อะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ต่อไปตัวที่ สิบสี่ นะครับเป็นวาเลนไทน์นะครับผมวาเลนไทน์พี่คิดว่าตัวละครมัน มีการโจมตีที่เยอะนะ คิดว่าเอาจริงจาก passive หลาย ๆ ตัวแล้วพี่รู้สึกพี่แนะนำเป็น Ice Queen Race นะ รู้สึกว่าเล่นกับ combo Absolute Zero น่าจะเจ๋งดีนะครับ อันนี้ไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่าจริง ๆ ตัวละครมันถ้านับจาก passive อันอื่นมันดูไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อไปซาสึเกะนะครับซาสึเกะพี่ให้การ์ดได้ สอง ใบนะครับ เป็นคุซัน Divinity นะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็น สายที่เล่นกับตัววันพีซแล้วแปะสถานะง่ายๆ อย่างพวกลูฟี่หรือคุซันเนี่ยก็จะเหมาะมากนะครับ เพราะว่าทำให้ตัวของซาสึเกะเนี่ยตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบ easy เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่อยากใช้เป็นตัวของการ์ดคุซันก็สามารถใช้เป็นตัวของการ์ดซาราคุได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Divinity ที่บวก damage บวกระยะ หรือไม่ก็เล่นเป็นตัวของ Dead Eye ได้ครับ เพราะว่าตัวของ Dead Eye ก็ทำให้ตัวของซาสึเกะนั้นมีอัตรา Critical ที่ติดจากซาราคุแล้วก็บวก Dead Eye ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันตี damage DPS ทุกวิอยู่แล้ว โอกาสติด Critical ก็สูงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต่อไปตัวที่ สิบหก นะครับ เป็น Virgil นะครับ Virgil พี่จะปักว่าเหมาะทั้งหมด สอง ใบนะ ก็คือมีคุซันที่เป็น Divinity แล้วก็ลูเคียที่เป็น Divinity คุซันเนี่ยคือเล่นกับคุซันเนี่ยให้คุซันเนี่ยช่วยแช่ได้นะครับ แล้วก็ตัวของอตัวของเวอร์จิลเนี่ยก็จะโจมตีต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เหมือนกับได้auto บวก buff damage เลยเพราะว่าคุซันมันแช่อยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะครับเป็น synergy ที่ดีมาก แล้วก็ลูเคียก็จะเป็นในเรื่องของการที่เวอร์จิลเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีวงกว้างนะครับเป็น Full AOE ฉะนั้นการที่เล่นกับตัว Ice Queen Race ก็โอเคนะครับเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของการที่อ่า reapply absolute zero นั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็นนิโมรุอันนี้ตรงตัวเลยนะครับ การ์ดตรงตัวเลย อันนี้ก็ไม่ต้องพลิกโผอะไรมากนะครับ ก็คือมี passive เฉพาะตัวแล้วก็ passive อ่ารวมด้วยอะไรเงี้ย ก็คือแรงมากนะครับ damage DPS แปดแสนใครอยากรู้ว่าโหดยังไงก็ลองไปดูคลิปพี่รีวิวตัวละครได้นะครับ ต่อไปตัวที่ สิบแปด นะครับเอ่อตัวของลอนะครับลอก็มาจากเรื่องวันพีซก็ไปเลยครับ อันนี้พี่ให้ว่าเหมาะกว่าตัวนี้อีกนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะนี่นี่นี่เอาเอาพวกแก๊งแก๊งลูฟี่นี่คืออยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ความเหมาะสมเหมาะสมมากนะครับ ต่อไปตัวที่ สิบเก้า เป็นสาวม้า สาวม้าเนี่ยพี่ให้ สอง ใบนะ ก็คือเป็นการ์ดลูเคียนะครับลูเคียเพราะว่าตัวของลูเคียเนี่ยตีกว้างจริง แต่ว่าตัวของ Horse Girl เนี่ยมันเดินวิ่งทั้งทางเลย ฉะนั้นการที่จะ reapply absolute zero เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งก็คือเป็นการ์ดคุซัน แล้วก็เป็น divinity นะครับ เพราะว่าเมื่อโดน wanted ไปแล้วเนี่ยตัวของตัวของสาวม้าก็จะวิ่งชนเรื่อยๆ แล้วก็มันบวกมันเหมือนบวก damage auto อ่ะเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมโอเค แต่พี่ขอให้เป็นตัวของตัวของการ์ดลูเคียแล้วกันนะครับ ต่อไป G Cell G Cell เนี่ยจริงๆเป็นการ์ดไหนก็ได้นะ คือขอแค่เป็นการ์ดที่มีนิสัย Fortune หรือไม่ก็ Jack of All นะครับ ถ้ามีถ้าเป็นไปได้ หา Jack of All ก็ได้ครับ เออหา Jack of All ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีไม่เขาเรียกว่าไง คือถ้าสมมุติว่าไม่มี Jack of All ก็ใช้ Fortune สาม ได้อะไรเงี้ย แต่ว่า Jack of All มันจะลดค่า up เยอะสุดไง เออ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกว่า ฉะนั้นอันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับพี่ใส่ตรงข้างล่างสุดเลยแล้วกันใส่ทับบันนี่กันจะได้ไม่เหงาเนาะโอเค ต่อไปตัวของเอลซ่านะครับ เอลซ่า โอเค ก่อนที่จะขึ้นเอลซ่าลืมบอกไปว่าตอนนี้เข้าหมวดหมู่ของ support แล้วนะครับผม ตัวของเอลซ่า เอลซ่าเนี่ยพี่มองว่าความสามารถของนางเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เท่าที่รีวิวก็ damage ดี แต่ว่าพี่ว่าเอียงๆไปทาง support น่าจะเก่งกว่า เออ เพราะว่าบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และบวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะครับผมก็คือพี่จะปักว่าเป็นการ์ดส่วนตัวละกัน การ์ดส่วนตัวนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พี่ให้เป็นตัวของการ์ดเอ่อนิสัยเป็น contagious ไม่ก็ divinity นะ divinity ก็คือดัน damage ให้สูงสุดไปเลย ส่วน contagious ก็คือเล่นกับตัวเกราะเอ่อ duelist นะครับผมเพราะว่า duelist เนี่ยทำให้ตัวของเอ่อ damage dot มันแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง DPS มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ต่อไปตัวที่ ยี่สิบสอง นะครับ เป็นหนวดขาวนะครับผมก็ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยครับ อันนี้เป็น support แต่ว่านิสัยเนี่ยก็จะแตกต่างไปหน่อยก็คือจะเป็นเรื่องของ Fortune ไม่ก็ Jack of All นะครับผมถ้าเป็นไปได้พี่แนะนำให้เป็น Jack of All นะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็เป็น Fortune ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็พี่ให้ซักอ่ามันมันเป็น support ก็ไว้หลังๆหน่อยละกันนะครับ คือตัวละครมันเนี่ยสามารถตี Overshield แล้วทำให้ลบ Overshield ทิ้งได้นะครับผมก็สำคัญมากๆ เพราะ Overshield เนี่ยก็ทำให้เลือดตัวละครมันดูเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับส่วนของตัวศัตรูนะ โอเค ต่อไปตัวที่ ยี่สิบสาม เป็น meta support เลยตัวนี้นะครับ Weather Report นะครับผมตัวนี้ก็ slow ดีมาก ตัวนี้ถ้าให้เป็น support พี่ปักว่าเป็นตัวของลูเคียเลยนะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆก็คือเป็นการ reapply absolute zero อยู่แล้ว แล้วก็ slow ศัตรูฉะนั้นพี่บอกเลยว่าน่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวตัว Weather Report จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ buff ไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาให้สุดหน่อยก็บวกระยะนะ ก็ Divinity หรือถ้าไม่เอา Divinity ก็เป็น Marksman ก็ได้ครับ ก็คือเพิ่มระยะการโจมตีนะ ต่อไป Stark นะครับผมก็เออเป็นลูเคียเหมือนกันนะครับ เป็นลูเคียเหมือนกัน ตัวนี้เอ่อพี่มองว่ามันเป็น support อะแล้วก็แล้วก็เน้นเน้น spam skill เน้นสแปมท่าการโจมตีใส่ ฉะนั้นการ reapply ReZero เป็นเรื่องที่ดีนะครับแค่เล่นคู่กับตัวของเอ่อตัวของลูเคียไปนะครับผมต่อไปตัวที่ ยี่สิบห้า มันจะเป็นตัวละครที่กึ่งกึ่ง support กึ่งกึ่ง damage หน่อยนะ ตัวนี้เนี่ยเอ่อสามารถเล่นเป็นในส่วนของลูเคียได้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคุซันได้ แล้วก็เล่นนิสัยเป็น Divinity นะครับ ถ้าเล่นลูเคียก็แปะ Absolute Zero เพราะด้วยความที่ตัวละครเนี่ยมันมีท่าการโจมตีแบบสุ่ม ซึ่งมันมีท่าการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี ด้วย ฉะนั้นการแปะ Reapply Absolute Zero จะง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็แล้วก็ในส่วนของการ์ดคุซันเนี่ย พี่รู้สึกว่าคือมันเล่นกับลูฟี่แล้วมันโจมตี Wanted แรงยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ตัวของลูฟี่เนี่ยมันแปะสถานะ Wanted ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวของเอ่อกีฟิตเนี่ยมันมีในส่วนของการตี Repulse หรือว่าการตีถอยหลังอยู่ ฉะนั้นพอตี Repulse ถอยหลังแล้วตัว Repulse อยู่ในระยะการโจมตีลูฟี่ก็จะแปะ Wanted ให้กับศัตรูอะไรเงี้ย เออ มันก็จะเป็น synergy ประมาณนั้นไปแล้วกัน โอเค ต่อไปตัว support ตัวที่ ยี่สิบหก อ่ะ ก็คือบรูคบรูคพี่ให้เป็นคุซันนะครับผม เพราะว่าตัวของบรูคเนี่ยก็เอ่อมีความสามารถหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใส่การ์ดนี้เนี่ยตี Wanted แรงขึ้นตัวของบรูคก็มี nuke ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติเป็นนิสัยก็เป็น Dead Eye ไปนะครับผมก็จะทำให้ nuke เนี่ยมีโอกาสติด critical ด้วยนะครับผมประมาณนี้ เออดีมากๆดีมากๆนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโกโดนะครับโกโดจริงๆเป็นตัวละครที่ใช้การ์ดไหนก็ได้นะครับผมใช้การ์ดไหนก็ได้ ขอให้เป็น Fortune กับ Jack of All ก็พอนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นการ์ดนี้ไปแล้วกันนะครับ ต่อไป Astolfo Astolfo ก็ลักษณะ support คล้ายๆกันเลยครับ ก็คือเป็น Fortune หรือไม่ก็ Jack of All ก็ได้ครับ ไม่แตกต่างกัน แล้วก็ตัว ยี่สิบเก้า ก็เป็นคาตาคุริคาตาคุริก็จะเป็นตัวหมวดหมู่วันพีซนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ดู support หน่อย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เอ่ออยากให้เป็น Marksman หรือไม่ก็เป็นในส่วนของตัวเอ่อตัว Divinity ไปเลยนะครับ เพราะว่าเน้นระยะเนาะโอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเป็น ดี ซี ดี ซี เนี่ยก็เป็น support อยู่แล้วนะครับผมเน้นการโจมตีแปะสถานะ debuff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น bubble หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมก็ตัวละครนี้สามารถเล่น combo กับ Absolute Zero ได้ ฉะนั้นพี่จะให้เป็นลูเคียแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัว สามสิบ ตัวละครที่ตอนนี้ Anime Vanguard Wiki ได้ทำการแนะนำมา พี่ก็จัดมาประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็แชร์กันได้นะครับผมใครที่คิดว่าเจอ synergy หรือการเล่นร่วมกันเจ๋งๆ หรือ combo เจ๋งๆ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากให้พี่ทำ part สองแล้วอยากให้ทำตัวละครไหนก็สามารถเมนได้ใต้ด้านล่างเลยนะครับโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการเลือกการ์ดใส่การ์ดก็แนะนำว่าการ์ดไหนใส่ตัวอะไรบ้างก็จบกันไปแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ